เฮทั่วไทย แจ้งข่าวดีแล้ว รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ประกันรายได้ข้าว พร้อมโอนเข้าบัญชี รับเงินวันที่เท่าไหร่ดูด่วน ก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ พาณิชย์จ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปีสี่และเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกส.โอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง พร้อมโอนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน เคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกห้า สองห้าหกหก โดยจะกำหนดราคาส่วนต่างที่จะต้องจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ย้อนหลังไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกห้า งวดแรก และพิจารณางวดถัดไปที่จะจ่ายทุก เจ็ด วัน รวมจ่ายทั้งสิ้น สามสิบสาม งวดจนจบโครงการ สำหรับการกำหนดราคาประกันรายได้ข้าวเปลือก ห้า ชนิดมีดังนี้ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรายละไม่เกิน สิบสี่ ตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทรายละไม่เกิน สิบหก ตัน สาม ข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน สี่ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาทรายละไม่เกิน สามสิบ ตัน ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรายละไม่เกิน สิบหก ตัน ส่วนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งเป็นการช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกไร่ละ หนึ่งพัน บาทกำหนดไม่เกินรายละ ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนั้น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรง คาดว่าการจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้ และเงินช่วยเหลือลดต้นทุนไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรตรวจสอบชื่อบัญชีธกส.ให้ตรงกับชื่อที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ธกส.หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ นอกจากนี้กรมการค้าภายในได้เตรียมการเดินหน้ามาตรการคู่ขนานอีก สาม มาตรการ เพื่อช่วยดึงราคาข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตข้าวออกสู่ตลาดมาก ได้แก่ หนึ่ง มาตรการชะลอขาย โดยให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวและจัดเก็บไว้ในยุ้งฉาง เป้าหมาย สองจุดห้า ล้านตัน โดยรัฐบาลช่วยค่าฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน สอง มาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการรวบรวมของสหกรณ์ โดยช่วยดอกเบี้ยร้อยละสามไม่เกิน สิบสอง เดือน และสามมาตรการเพิ่มสภาพคล่อง โดยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวรับซื้อข้าวเปลือกและเก็บสต็อกเป็นระยะเวลา สองถึงหก เดือน ซึ่งรัฐจะช่วยดอกเบี้ยร้อยละสาม ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ เฟซบุ๊ก คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ